เช้าเย็นนะคะ สามารถกำจัดสิ่งสกปรกที่ติดค้างอยู่บนใบหน้าได้อย่างเกลี้ยงเกลา
มาจ้ะเฮฮาพาม่วนจ้าโซเล่นะคะ
ผิวคุณจะสะอาด ผุดผ่องเป็นยองใยประหนึ่งว่าเป็นก้นเด็ก
แม่น
แมนหลังจากนั้น
ธรดอนสวัสดีนะครับ
ก็ทาครีมบำรุงตื่นขึ้นมาเช้า
กันแดด
ทากันแดดด้วยนะคะ
อ่ะ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า โอ้โห หน้าเด้งดึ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 งเป็นยายจำลองนี่ขนาดอายุเท่าไหร่นะคะ
อืม บอก
56 ปีนี้แหละค่ะ
โอ้โห56 ปีนะคะ
ปีหน้านี้ปีจะถึงนี้
ไม่บอกไม่รู้นึกว่ารุ่นเดียวกันจะเรียกเพื่อนรองอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคะ
โอ้ได้
<laughs>
เพราะว่ายายจำลองใช้สบู่ไข่มุกดำ
มุกดำ
ลูกละไม่ใช่ลูกละ
แม่งมาขายของดีกันวะ
ไข่มุกดำ
190 บาท2ก้อน300 โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สนใจสั่งซื้อนะคะติดต่อยายจำลองได้เลยค่ะ
มาเด้อค่ะ ขายของดีกันขนาดเลยแหม
โอ้ยสั่งไข่มุกดำเลยเด้
add ไลน์เด้อเด้อ
add ไลน์เลยเด้อ
มันหน้าดำแล้วจะหน้าขาวได้ไงผมมาลองฮะไข่มุกดำมันก็ดำ
ก็ค่อยหน้าขาวไง
ไป
หรือขาวเฉพาะอันนี้บอกโอ้ขาวจริงๆใส่ไปแล้ว
ใส่
FC จะหน้าเด้งบอก
หน้าเด็ก
ยังไง FC
โอเคเดี๋ยวค่อยสิรีบ
ถ้าเกิดว่า FC หน้าด้านเลยทำไง
หน้าด้านก็ไม่ให้
โอ้ FC ไปใช้เลยหน้าด้านโอ้ไม่เด้งเลยบอกตาย
เดี๋ยวค่อยสิรีบ
เฮฮาพาม่วนจ้าม่วนม่วนกันจ้า
แล้วแบบนี้ สนุกสนุกกันนะครับผม
จะไปคลิปอะไร
เอ้ากล้องพี่เป้คือบูบูบ้าบ้าจ้ะพี่น้อง
รีวิวสมุก สบู่
เห็นกันไหม
ไข่มุกดำ
เห็นไหมเอ่ย มามาพี่น้องมาคุยกันดู
โอ้
ได้จ้าดูพอมัน
ทำไมไม่ตั้งชื่อไข่มุกขาวมันก็สีดำมันก็เขาก็ย่านนานนะเนาะ
ใสใส
ขอบคุณนะครับผม
มันหักหอมด้วยนะแม่เนาะ มันหอม
อ๋อให้เขามาบ่อยๆดันดันดันนี่
มืดบ่พี่น้องมืดบ่ เฮฮาพาม่วนจ้า มาโซเล่เฮฮาม่วนม่วน
อ๋อครับผม ก็คลายเครียดเนาะคุณสุรศักดิ์เนาะ
คนขยันทำความสะอาดก็ หน้าเด้งหน้าสวยเนาะ
ต่อไปอันแอ
เจ้า
น
พันธนาสวัสดีครับ
ส้มตำครกละ500นะคะ วันนี้ค่ะ
ขอบคุณเนาะ
ส้มตำนะคะ
บอกเด้อ
ไหนคะ
ให้ดันเนาะ
จาก
แม่ทีคนไหน
คุณปริชาติ
ขอบคุณครับเหลือ 200 กว่า
เจมส์
โอ้มื้อนี้มาเด้อค่ะพี่น้องกิน
จากจังหวัด
ถึงอยู่เนาะ
ส้มตำ
อังกฤษนะคะ
ก็ยังไงก็สิ้นเดือนนี้ให้มันถึงกันแล้วกันก่อนสิ้นเดือน
จังหวัด จากประเทศอังกฤษ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะ
คุณปอนนะคะ
เ
ก่อน
วันนี้ส้มตำครกละ 500ค่ะ
ป็นจังไดเนาะมาจ้ามา
วันนี้
เฮฮาพาม่วนจ้าวันนี้
อ๋อคุณปอนส่งมาให้บอก
โอ้คือได้ถือเงินกันได้เศร้า
500 ขอขอบคุณคุณ
คุณปอนอยู่
แท้ล่ะ
ปอนค่ะ
ไหมเนาะ
อยู่อเมริกาบ่
ไอ้อยู่อังกฤษค่ะ
เนี่ยแหละคนที่ส่งนี้มาให้นะ
อยู่อังกฤษ อ๋อค่ะ ขอบคุณการเลื่อนส้มตำเจ้าก็
คนที่ส่งไง เรือนส้มตำเนี่ยแหละคุณปอน
ค่อย ก็ขายอยู่ร้านส้มตำเจ้าก็ขายดิบขายดีเด้อเจ้าปูทางให้ค่อยแล้วก็
อืม อืม บอกครับผม
ขอให้เจ้าน่ะ
ยังไงก็อย่าขายร้านนี่เด้อ
มีโชคมีลาภไว้เชงจ้ะ
ขายดีขายดี
ไหนโชว์สิ
มีโชคมีลาภให้ถูกหวยรวยเบอร์เหมือนเขาแน่เด้อยายจำลองอวยพรให้เด้อขอบคุณค่ะ
มาค่ะพี่น้องมา
ขอบคุณคุณบ้านสวน
เว้านัวหัวม่วนนำกันเด้อค่ะมื้อนี้จังไดเนาะ
คุณลำสอง ครับเจอผมได้เลย
สิไปอัน ไปวัดรถมอเตอร์ไซค์บ่ติดซะงั้นน่ะแหมพี่น้อง
สว่างผู้ยามาเนอะ
โอ้ฮอดใส่แล้ว FC ก็มาหลายๆเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะค่ะมากันเรื่อยๆนะคะ เพิ่นมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันหยุดก็ธรรมดาที่เพิ่นสิมา ท่องเที่ยวเนาะมีใครได้ท่องเที่ยวมั่งเอ่ยวันนี้
หิวข้าวเลยได้ส้มตำ 500ตำแม่
โอ้ยคันว่าแล้วหิวโลดเนาะเจ้านี่
หิวโลดเลยได้บัดนี้
หิวแล้วแม่ตำอยู่ค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆโคกละ500นะแต่ว่าสิแซ่บ แม่ลงเสร็จแล้ว
เอา ส้มตำ
ค่ะ
เปิดแล้ว
500 คุณปอนนะครับจากอังกฤษ
ได้ส้มตำ 500ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จะตำ ส้มตำนะคะครกแรก
โอ้นี่แม่11เหรียญแล้ว
อ่ะใช่เลยค่อยจะจำชมตา
นี่
11 เหรียญมาก่อนได้เลยนี่มาเดี๋ยว
ฮะ
รอพินเนี่ยเราไปเปิดบัญชีกันแต่แน่
รอพิน ถ้า
โอ้บ่
แน่
พินไม่มาก็
ถ่ายคลิปบ่
ทายอันไหนทายอยู่
รอซึงรอซอไปก่อนเถอะป้าเถอะ
เออเจ้าจิถ่ายเอาค่อยตาม
ไปละแม่พรแม่จำลองหั่นน่ะโอ้ยข่อยเบิ่งเจ้าตลอด
แล้ว แต่แหละเจ้าตะคลิปเลยนี่ มา เนี่ย FC เพิ่นมาจากไสกันคะแม่สวัสดีค่ะ
แต่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
ภูเวียง
มาแต่ภูเวียงบ่ค่ะ
เมืองไดโนเสาร์
เบิ่งเบิ่งตลอด
ค่ะ โอ้พี่เป้สตาร์ทรถแล้วสตาร์ทรถไม่ติดรถ <laughs> ที่บาปรถมอเตอร์ไซค์กันไดพี่น้องเอ
เพื่อนผมก็อยู่หันได้ภูเวียง
้ย
ที่เราเป็นสทเด้อ
น้ำไม้
ก็เลยได้อยู่กับปู่กับย่าจ้ามื้อนี้
ข่อยก็รู้จักเมียเรา
ค่ะนี่เลยเนาะ
สทปุ๋ยนะครับผมพี่ปุ๋ยนะ
เพิ่นมาจากอำเภอภูเวียงจ้ะ
รู้จักพี่อุ๋ยบอก
รถสตาร์ทไม่ติดรถลุงพลน่ะติดอยู่มันหักมันยังเขาเรียกว่าตอนบิดน่ะมันบ่ไปพี่น้อง
แต่ก่อนผมอยู่ภูเวียงมาได้ล่ะ ผมไปได้เมียอยู่พุ่นแต่ก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เราก็เลยได้เฝ้าบ้านเหมือนเดิมนะคะเฝ้าบ้านเหมือนเดิม
ไปสั่งทางอยู่ภูเวียงแต่ก่อน
กินใส่เนาะกินอยู่หันบอก
อยู่นี่เพิ่นก็มาเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นก็มาเรื่อยๆ FC เพิ่นจะ
กินข้าวที่ของยายเลยค่ะตั้งผมตำ
เอาคุณพรพิษนะครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้ก็
คุณกระดอน
อันนา
เอาเนื้อคุณวันอะไร
นำทางเนาะค่ะนำทางอันนา FC เพิ่นไปวัดภูหลวงเนาะค่ะ
ครับผมตามมีตามเกิดนะผมนะ
ต้องเฮ็ดป้ายเนาะพี่น้องเนาะ
ผมก็วนผมนะครับ ใช่
มันบ่มีป้ายแบบว่าตลอดทางแล้วนะ
จองจะลองให้ปู่รีวิวสบู่อยู่
จ๋าเฮ็ดจังไดเด้ค่ะลุงหอมก็ได้ค่ะอยากเบิ่งลุงหอมว่าซั่นแหละ
คงได้คลิปได้ดูคลิปนั้น
ลุงหอมเอ้ย FC อยากเห็นเจ้า
ครับเอา
อันเด้ค่ะนี่ลุงหอม
เพื่ออาย
<laughs> ลุงหอมค่ะ
ลิงครับผม ทำลิงก์แปะให้ลุงพลเนี่ยเพราะว่า ยูทูบเบอร์เราต้องทำลิงก์แปะ ให้ลุงพลช่วยแชร์ดันตอนนี้ได้400,000แล้วนะครับ
นี่แหละค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ออกมา
บักกะบกก็มีนะคะ
คุณหอมน้ำต้นข้าวสวัสดีครับ FC ประจำเรานะครับ
นี่นะคะเพิ่น
เรียก
ตำบักหุ่ง
เอาคนโทรมานุ่มเลยบอก
ครกนี้ 500แซ่บปานใดเบิ่งก่อนเด้อตำบักหุ่งครกละ500
ค่ะ ปลา
การจะพูดถึง
แก
อันเจ้าของอันน่ะผู้เพิ่นซื้อซุ่มมาให้นี่แม่นบ่แม่
จ้า
เพิ่นซื้อตำบักหุ่งครกนี่ 500
สุดยอด ใจ
นั่นแล้ว
ใจ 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 ใจ
เอ้ยนี่
มาดู ค่ะ ลองตำส้มตำครกละ 500
เต้าใจเนาะ
สุดยอดเลย
หมดผมตำกินจุดี
รถไม่ติด
เดียว 500
ตัวผู้ รถสตาร์ทแล้วมัน รถมันติดอยู่ แต่ตอนเราบิดน่ะ มันบิดไม่ไป ต้องได้ ลุงสิได้เอารถไปซ่อมอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
ไฟอยู่นี่ตัวนี้
ลุงสิได้เอารถไปซ่อมอีกแล้วเนาะค่ะ ก็เลยมีคน ก็เลยมีอันแม่หยังนะ TC หยังนะ ไอ้ต่อน่ะ ซ่องหยังแหละ เราเป็นผู้นำไปค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่บ้านนะคะวันนี้ อยู่กับปู่ ปู่แล้วแบบ เขาเอิ้นหยังนะ ยากุม จ้า พี่น้องเข้าใจอยู่ว่าเขาว่ายากุมนะ เขาเอิ้นยาหยังนะ ปู่เราว่ายากุมแล้ว เราว่า เออ แล้วใส่แล้วสิแพ้ยา เราสั่น
แม่ แล้วก็เราเป็น
ปู่เราสั่นก็เลยอยู่เป็น
ป้าจำลอง
ก็เลยอยู่เป็นหมู่ปู่จ้ะ
คุณปริยาพร
แกกินยาแล้วแกใจสั่นน่ะนะ ปู่น่ะ เพิ่นนี่มันสิเลิศ มันสิล้ม มันสิหัวทิ่มหัวตำนี่ เก็บจ้ะ เนี่ยมันล้ม โทรศัพท์เจ้าสิหมุนอุ้ยปุ้ยนะ และแล้วเราก็จะได้กินส้มตำครกละ 500 กันนะคะ
นั่นบ่ร้านเปิดใหม่บ่
ครกเดียวนี่ได้ 500 พี่น้อง
ไม่พอก็เอาอีก แต่ตอนนี้ไปกินก่อน
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ลุงหอมก็อยู่นี่แหละค่ะ
โอ้ยแม่เป๊ะกันละบาดนี้โอ้ ระบบ
ใช่ เขาเรียกอันนะ บ้านนอก บ้านอันอีสานบ้านเฮาเอิ้นยากุมอะนะ แต่หากอันภาคกลางก็เขาเอิ้นหยังบ่จัก <laughs> แบบว่าเพิ่นกินยาหลายแล้วใจสั่นน่ะนะพี่น้อง ปู่น่ะค่ะ นี่นะคะ เจ้าซอยกันเบิ่งเด้อ ซอยกันเบิ่งเด้อ ลุงหอมก็ได้พี่น้องเอ้ย จากภูเก็ต สิเอาอันนะ เขาเอิ้นหยังเลยพี่น้อง เอาเว้าดูค่ะ อันภาคกลางเขาเอิ้นว่าจังไดยากุมนะ แบบกินยาเข้าไปแต่ยามันกุมแบบคล้ายๆ แพ้ยา ก็แพ้ยาเนาะ อันเดียวกัน <laughs> เริ่มแล้วข่อยก็สิถือยากุมคือกันตอนนี้ก็ได้
เคย
ค่ะ นี่ อย่าลืมนะค่ะ นี่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับลุงหอมด้วยเด้อ ลุงหอม เพิ่นกะเนาะค่ะ สู่มานำกัน พี่น้องมาเด้อ ตำบักหุ่งครกละ 500 บาท แซ่บๆ นัวๆ นะคะ
สมหมูด้น
โอ้ยอันลุงหอมอีก200 400,000แล้วเอามาเร็วๆพี่น้องกดกด
200 200
อันนะจานละ500นี่ แม่ไผเลี้ยงนะ
อันนี้แหนม
คนที่เพิ่นซื้ออันนี้นะนะค่ะ
แม่บ้านบ่หอมเนี่ยนี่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 
ค่ะ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ค่ะเอา
แม่บ้านบ่หอมทำขึ้นมาเองนะคะ อันนี้นะคะ
พามา
ค่ะ ใช่ใช่แพ้ยา แกแพ้ยาถั่วพู นี่แหละค่ะ นี่แหละแม่บ้านบ่าวหอมค่ะ จานละ500คือคนที่ซื้อไอ้อะไรนะซื้อไอ้เนี่ย
อันนี้จานละ 35 บาทค่ะ
ซื้อซุ้มให้นะ ค่ะ
สั่งได้นะคะ สั่งได้
นี่นะคะ
โอ้บักบัวเนาะ
แม่หยังคะ <laughs> โอ้ย
กำลัง
พี่เป้
กูได้ไปวันหรือเปล่า
เอามาไหมครับ
มาเด้อกินตำ
กูครับ
กินข้าวนำกันพี่น้อง มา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 
อุ้ยเราลุกบ่ได้จะไปวุ่น
ปู่เราอัน
บอก
เราวูบ
อ๋อเราบอก
เออเราแพ้ยาแม่ยากุ้มเราว่าเรานอนก่อนเราว่าหนูเข้าไปเบิ่งแล้วบักยานี่
กิน พริกกัน
วิ่งมาได้10 บาทนะมาส้มตำ
ไปเบิ่งปู่มาน่ะพี่น้องบักยานี่ปู่เราแบบคล้ายๆว่าเราแพ้ยาน่ะนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกินก่อน แป๊บนึงนะครับผม
สิกินยาหลายบ่
ขอบคุณนะคุณ
แม่บามาสิบข้าวนะ
จ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ให้เจ้ามากินบ่
กินอยู่แม่
ครับเดี๋ยวผมไปดูให้ผมดูแล้วมันไม่มีอะไร พวกขายน้ำนะครับผม
เอ้ยมากินข้าวแล้วไปขายน้ำอยู่ข้างเหลือ
เดี๋ยวผมขอทานข้าว
ตอนบ่ายแม่รองจะเล่าภาคสองพี่น้องเตรียมผ้าซับน้ำตาเด้อแล้วว่ะแม่นบ่แม่
คุณปอเด้อ
มามามา
สั่งส้มตำให้ครับ
นี่แหละค่ะแกขอนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะแกว่า
แป๊บนึงนะครับผม
แกขอนอนแป๊บหนึ่งพี่เป้เข้าไปดูแล้วเมื่อกี้แต่
เอาไม้ได้นี่ เอาไม้ได้นี่นะ
100,000เดี๋ยวผมจะไปรำให้ดู
เอาไม้หมดยื
พี่เป้
หมด ไปว่างไว้บ่ได้เลยหมด
พี่เป้เข้าไปเบิ่งเพิ่นแล้วเพิ่นนอนอยู่โซฟานะค่ะ
พี่เอ้ยเพิ่นเมื่อยได้หั่นเด้กินต้ม
ปู่เราก็คือสิเมื่อยเนาะ มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บได้ มาเด้อ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ กล้วยก็กินเลยค่ะ กล้วยฟรีจ้า
มาค่ะมา
จ้าเมื่อกี้แกกิน เมื่อกี้กินแล้วแต่เกลือแร่นิดนึงค่ะ
เนี่ยค่ะ
แกคงพักผ่อนน้อยแหละ แกอยากพักผ่อนเนาะ ได้แบบว่าเขาไปซองเบิ่งแล้วดูๆแบบนั้นนะค่ะ
มาเด้ออย่าเว้าหลายมากิน
สวัสดีค่ะ
อย่าเว้าหลายมากินข้าว
ถ่ายรูปนะคะ
ใช่ค่ะ นี่แหละ ของถั่วพูน่ะ
นั่นแต่คู่กัน
เพิ่ง วันนั้นตำไปเท่าไหร่ตำไป200กว่าบาทอยู่กับพี่เป้อีกเพราะว่าสั่งแล้วจ้ะเดี๋ยวเขาจะตำไปอีก
เขาฟัง เนี่ยปั้นแค่เนี่ยเขาแค่มันเสียเดียว
กินข้าวน้ำกันนะครับเออ
มาค่ะ
อีก20ครกพุ่นล่ะ พี่น้องเลย
กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
มาจ้ากินได้ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาแม่ว่าดัน
กันด้วยครับด้วย
เอาก็หลายๆค่ะเอากระเทือน
กระบอก กระบอกไก่หัวเขาละ
กระเทือนกระเทือน
บ่าวหอมทุเรียนครับ นี่เอ็มนี่บอก
เบอร์หยังแหละ บอกป้าถอนรับโทรศัพท์ด้วย
เอาถุงหมดไงเนาะ
โทรศัพท์อยู่ไสล่ะป้าถอนเอ้ยดังอยู่บ่โทรศัพท์บ่ดังเด้อจ้า
นี่เมื่อคืนนี่เจ้าเฮ็ดกินบ่เบิดเนี่ย
อ๋อใช่อะบอกให้แกไอ้พวกกินพวกผักพวกนี้ไหนเนาะค่ะหลายๆเนาะค่ะเราก็ ผู้เฒ่าเนาะเราอ้วนนำแหม
ให้สิ
นี่ยังนี่
บอกเลยเด้อค่ะป้าถอนว่าโทรศัพท์บ่ดังว่าซั่นแหละ
น้องถ่ายรูปหน่อย
เนี่ยค่ะ
ซื้อถุงเดียวนึงมื้อ
โอ้
ข้าวครับ
เช้า
ข้าวอร่อยมาก
คุณข้าวมั้ง
จ้ะแกเป็นแบบคล้ายๆแบบ
ต้องตามอ่ะ เนี่ยแม่
มามา
ทานด้วยกันด้วยกันด้วยนะ
ที่แรกเขาตามอ่ะอร่อยมาก
โอ้ อันน่ะ ไม่มีมาม่าไวๆหรอกพี่น้องมันน้ำร้อนบ่มี <laughs> น้ำร้อนบ่มี มื้อนี้กินแต่บักหุ่งเอา
กิน
เนาะค่ะมา
เลย ทุกวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด้อตั้งขากล้องก่อน
น่ารักมาก
ขากล้องผู้ขาก็ได้บ่เรียกสมประกอบดอก
ข้าวเลยครับ นี่ส้มตำแป้กับตำ
เบอร์ไลน์บ่อ๋อเบอร์ไลน์เด้อป้าถอนเด้อเพิ่นโทรมาเบอร์ไลน์เพิ่นว่า
ไม่ยังอ่ะ
นะ
จะมอง
ขากล้องค่อย
เป้พอกินบอก
เดี๋ยวดิหนูปรับขากล้องหนูอยู่
นี่คอยจะว่าให้
ถ้าเจ้ากินโลดแม่เดี๋ยวเจ้าสิบ่มีแฮง
ไล่สดมานี่บริษัทอยากอายกินนะ
โอ้ยอ้าปากกว้างๆก็บ่เป็นหยังดอก นี่ค่ะมาเด้อ
รับดูผู้หลวง
แซ่บมาเนี่ย เรื่องแซ่บนะ
เพิ่นอยู่ทั้งวัด
อยู่นอนทั้งวันเลย
ว่าจะขึ้นไป
คะ ก็ผู้หลวงไปค่ะประตู
นี่ค่ะซุ้ม
มันก็แล่นขึ้นแล่นลงอยู่หั่นล่ะ
โค้งแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ พักอันนี้จะปลูกอะไรหมอ
เลี้ยวซ้ายตามถนนไปเลยค่ะ
กินฟรีด้วยค่ะเด้อ
เราต้องทำป้ายเนาะ ลุงหอมกินเป็นตาแซ่บบ่ดอกคำบักใหญ่นึงอู้ยดาวันเนาะ
ตาเลี้ยงอยู่ได้เนาะ
ฮะ
อะไรข้าวใหม่อะไรนะ
ขนมจีนแห้งจ้า
พูดแห้ง
มาเด้อมาเด้อ
ขนมจีนอบแห้ง
ลุงหอมตอนนี้จักเหลือเท่าไหร่4-5 แสนเนี่ย
ไปลวกค่ะ
180
เหลือ180พี่น้องมา ใช่เอามาอยู่ค่ะมื้อนี้เอากล้องใดๆมาด้วยอยู่
เป้ครัวอิ่มวงการ
ค่ะอย่าลืมกดติดตามให้พี่เป้เนี่ยเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆได้อันน่ะใดๆ Family น่ะ กดติดตามด้วยนะ
คนแรกเลย
<laughs> ให้ถึงพันพี่เป้ก็ดีใจแล้วจ้ะ
บางห้องครับ
มันมาแต่ไหน
ถาม ข้างหน้า
พี่เป้กินแล้วจ้า
ก็เอามากินตัวนึงเนี่ยดิ
แต่ว่าพูดว่าอันนะตำบักหุ่งโคก500นี่เบิ่งก่อนนะจะสิแซ่บปานใดเนาะ
ตอนนั่งกินกันโตอยู่นะก็ลุงพ่นน่ะลุงพ่นสดกัน
มันเอามาจากไหนอันนี้
จ้า
คล้ายๆกับข้าวแต่หวานบ่
ปูแล้วก็กินมาจอบมาแจ๊บพี่น้องเอ้ยเรากินบ่นั่นปานใดดอก
ยังโทรศัพท์อยู่ไส
ฮันเด้เสียงโทรศัพท์ก็ได้มันดังแล้วนี่ <laughs> เพิ่นว่าบ่ดัง
ยายจะใส่บักพริกอยู่บ่เนี่ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน สรุปแล้วนะ
จำไทยบ่
รถมอเตอร์ไซค์น่ะมันย้านหนู
ใช่ตัว
ยังได้จูงลงมาแล้วอ่ะ คันนี้นะ
ผมหูใจมันคือบ่ได้เด้อ
อยู่ไสคะอัน
ใช่อยู่ค่ะบริษัทลายยันเจ้าเพชร
ทางนี้ยังไม่หลับเพิ่นว่า มัวแต่ส่องไทยกกอกมาเด้อค่ะกินข้าวนำกัน
ผมละมักเผ็ดนะ ตำผมต้องเผ็ดเผ็ด
เขาบอกจักด้านหอมใช่หอม
กินจ้า
เนาะใส่ตามเมนูให้ผม
พี่เป้กินแล้วจ้าดังแฮงดังโพดบางเทื่อเพิ่นก็มีคนมักมีคนบ่มักเนาะค่ะ
มาอยู่ตั้งแต่
พี่เป้คนเสียงดัง
บ่ได้หลายเด้อ
เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นินทาลุงหอมก่อนเนาะลุง
10 บาทค่ะ10 บาท
คันนี้มีใส่ที่ได้
หอมเรา ฮะก็คันนี้แหละที่หนู
ไปไส มาไสก็ได้เบิดเนาะยายจำลองเนาะอันนี้มาใส่แต่ยังบ่ทันได้มีคน
ไม่เมื่อกี้หนูสตาร์ทแล้วมันบิดบ่คืนมันสตาร์ทติดแต่มันบิดบ่ไป
สตาร์ทยาก แต่ให้ไปช่วงแล้วเก่าสตาร์ทยาก
คันนั้นว่าสิน้ำมันบ่ฮอดเบิ่งแล้ว
กูให้ไปซื้อเรื่อย
<laughs> เออปู่บอกน้ำมัน
บ่ได้ซื้อเป็นแกลลอนเขามาให้เรา
ฮอดเพิ่นว่า เออข้อยไปสตาร์ทเบิ่งแล้วโอ๊ยไปตาบ่ฮอดครึ่งทางตัวว่า
แล้วให้ซื้อเป็นแกลลอนมาให้
ปวดหัวเขาเลยไอ้นะคะใครตะคอยไปเต้นหมอลำซิ่งนะคะ
จ้ะ แม่นหยังเดี๋ยวนี้นะ
คนจะไปเต้นหมอลำซิ่งแล้วเขาหงุดหงิดหลายเนี่ย
ไล่สดกับแม่เราเลยนะ เต้นอยู่ไหลเนาะ
ที่ไปเต้นใส่
ใช่ก็สิไป
<laughs>
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
มือหนึ่ง
ไอ้คู่มือเลย
แต่เพิ่นนั่นน่ะนั่นเด้พี่น้องเพิ่น ยังบ่ว่างเด้อจ้ะ
อารมณ์ดีเลยตอนไล่สดแบบ
จ้ะเพิ่นยังอัน
เยี่ยมเลย
ติดอยู่บ่เบอร์ไลน์เพิ่นว่าโทรหาเบอร์ไลน์
ชื่ออะไรคะ
ข้าวเหนียวดำบ่มีจ้ะมีข้าวเหนียวดำอยู่บ่ ข้าว
มีแต่
เอ๊ะไปเรียนภาษาอังกฤษ
ก่ำเขาซั่นนะ
ตอนนี้ดำมีอยู่แล้ว
ดูบ่
เออ
อยู่บ้าน
เลนอันใดยังอยู่พู้นอยู่บ่ลูก
ผมได้คนอะไรมีแต่เพิ่นให้ไปเบิ่งงานเบิ่งนี่ผมบอกโอ้ยอย่างนี้รุดเนาะ
รับเลยเด้อค่ะเด้อ
บัตเป้คือไล่ก็มองได้อะ
ฮะ
ถ้าไล่แต่อะไรเขาให้ไปเบิ่งราคาบ่
บ่แล้วบ่ให้แล้วก็สิให้เจ้าเบิ่งซุเจ้ากินข้าวเนาะ
โอ้ยไปแม่ไปแม่ไปสิว่าไปดูราคาก่อนเพิ่น
ไปบ่ได้แล้วมันเน็ตบ่มี มันไปบ่ได้มันเน็ตบ่มี
ผมว่าจะมันรู้เราบ่รู้บ่รู้ใช่ไหม
ใช่จ้ะเดี๋ยวยายจำลองจะมีภาค2เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ด้วยเด้อ
โมงแล้ว
ป้าจำลองว่า
อ้าว
เช็ดน้ำตาแบบอันน่ะพูดอะไรพี่น้องเอ้ยผ่าขนหนูมาเลยแบบ
ตำมะฮุ่งตำมะทั่วไปวัดนะ
แกงผำด้วยครับเนี่ยแซ่บๆผำก็กินมากับ
แกงผำ
มาแม่เราไอ้ถอน
ผำ
ยายจำลองกินข้าวใช่แซ่บบ่แม่เพิ่นว่า
มันกิน กินน้ำกัน
บ่ได้กินนะ
โยเจ้าคือบ่กินซั่น ซิมเบิ่งดูหั่นตำบักหุ่งโคก 500 เจ้าของตำนั่น
แกงผำแกงผำไปมา
มีค่ะ
แกงป่ามา
แซ่บไส้มะกอก
แกงผำไป
ต้องข่อย
พี่เป้เสียงชัด
เจ้ามาส่ง
มาเศร้าอยู่ได้ขนาดนั่งแกงอยู่
โอ้ยดังพี่น้องเอ้ย หันเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่บ่ต้องมีอันนะเขาเอิ้นหยังไร
ทำมาเลย
โทรโข่ง
ทำซื้อมาเศร้าอยู่
นี่ค่ะ หันอัน หันเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ต้องมีโทรโข่งพี่เป้นะแค่เสียงโอ้ย
เออ ก็ต้องมีเลย
กินขาด
สู่พยาบาลได้
เพิ่นบอกว่าลุงหอมก็แม่บ้านบ่หอมกินเพื่อเพิ่นเด้อเพิ่นว่า
นะครับผมมา
มาเด้อค่ะเด้อ
กินคำใหญ่ๆตุ้ยๆน
มัน
มากินน้ำ
ะ
อยากอายกินเนี่ยมันจ้องกันอยู่เนาะ
กันจ้ามากินน้ำกันเด้อ
<laughs>
แซ่บแซ่บ
กินคำน้อยคำใหญ่ก็เห็นเบิด
คลิปกินเนาะจะสิเอิ้นคลิปกินบ่
อ้าปากกว้างบ่กว้าง
นี่แหละค่ะ มาเด้อ
ก็เห็น
ว่าแม่งกระเทย
สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> บอกว่าจำลองเราโอ๊ตหัวเราลี่หัวไปเนาะ
ตรงมาได้แล้วจำลองเลย
นี่ค่ะมานี่แหละค่ะดันข้าวที่วัดมื้อนี้น่ะมาข้าวนึ่งข้าวอยู่พุ่นเลยจ้ะ
หัวควันกันเอง
กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆเพิ่นว่า นี่แหละค่ะ
อยากขึ้นไปอยู่แต่ว่ารถบ่หอมขึ้นไปบ่ได้
โอ๊ยเศร้า
นอกมาเลย
แค่เจ้าเลี้ยวเข้าวัดนี่ข่อยก็ <laughs>
กินยากมันอยู่
ขอบคุณค่ะ
นั่นมันไปทำได้เกือบใจเกือบบ่รอดมันต้นก็คุณดำมันดำ
อันน่ะฝากช่องใดๆ Family แหน่เด้อแต่ให้มันฮอดนั่น1,000 sub แหน่
ได้เอายังไหม
ของพี่เป้นี่แหละ ถ้าถึง1,000 sub อะไลฟ์ได้เลยนะ
ชื่อมา
หมู
ชื่อหมูมาเลยเห็นไหนตำกระเทียม
ทำแหนม
ตำกระเทียม
ดอกไม้มันแม่จำลองดอกสวยนะคะดอกใหญ่
อันนี้ต้มหนังมัน หนังมันนี่ต้มต่างหากแล้วมาหั่น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แขกมาหลายอยู่ค่ะมื้อนี้พี่น้อง
ใส่เกลือใส่ผงชูรสเข้าไปหั่น
เทียม
ยายกินกาแฟไฟหรือยัง
ใส่ เขานี่จักหน่อย
ยังเพิ่นว่าซั่นแหละค่ะ
ได้
สงสัยป้าถอนเปิดเครื่อง
ใส่เขานี่จักหน่อย แล้วก็คั่นให้มันเหนียวเลยติดมือเลย
โทรหาบ่ได้บ่ เปิดอยู่ค่ะ โทรศัพท์เราล้วนพี่น้อง
มัดใส่ถุงแบบนี้นี่
ใช่ค่ะ เป็นช่องพี่เป้นี่แหละ เป็นช่องแบบสำรองนะพี่น้อง ถ้าช่องนี่แบบเกิดมีปัญหาอย่างเนาะค่ะ อีกช่องหนึ่งจะได้ติดตามได้นะคะ
ได้งานเดียวนี่
ช่องใดๆแฟมิลี่จ้ะ
จังสิส่งให้เพิ่น
อร่อยมาก
พี่เป้กินแล้วจ้า จากแม่สอดขอบคุณหลายๆค่ะ
พูดเพราะจริงๆเลย
นาน
เสียงดังฟังชัด
มา
เห็น
เลย
กันมากัน
ว่าค่ะ
ระยะเป้แปดหลอด
บ่รำคาญหนูบ่
ฮะ
บ่รำคาญหนูบ่
ตอนนี้บ่ได้แม่น8 แล้ว
คนอื่นไงคนอื่น
12
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
เป้เสียงดังเลย
เออ
เป้แปดหลอด
บอกเออ
บ่แม่นแปดหลอดได้นูนน่ะมันลายก็หันแล้ว
<laughs>
ลายก็แปดหลอด
ตลกดี
บ่ว่าจะแปดหลอดเด้อ
เชื่อไหมดูทุกวันเลยใช่ไหมถ้าไม่เช้าก็เย็นไม่มีเวลาก็จะดู
นะ นี่นะคะ ค่ะ
อันนี้มาลูกพามา 101
คือพ่อมือโป้เป้มามือแรกเนาะ
จ้ะ
ยางมันมาตลอดเสียงดังเก่งเก่ง
<laughs>
เพิ่นได้คลิปลงมาพ่อมือแรก
ก็ตกใจเลยว่า
อีนายนี่มาหยังบ่
เสียงดังแท้
โอ้มาแล้วลูกว่าเสียงดังมาแต่พุ่นโอ้
<laughs> โอ้มามื้อแรกดีใจเด้
แล้วถ่ายรูปให้
เพิ่นดีใจ
ดีใจ
ทั้งหมดเลย
ถ่ายคลิปลงมาแต่รถพุ่น
ได้เห็นลุงพลเนาะถ่ายคลิปลงมาเลย
บ่เห็นหอนเฮาเนาะเฮานั่งอยู่นี่
เออ
บ่เห็นว่าเป็นผู้ใดนี่เสียงดังแท้
แม่นไผกันแนมหนูผู้เดียวได้มื้อนี้ <laughs> ลุง
แม่หันมาแม่
ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้มื้อนั้นนั่งรถไปลุงพลนึงว่าปุ้ยเราอะ <laughs>
เป็นไรเนาะมัน จะซื้อว่าครัวอินกรุงกลางเลยอ๋อคุณนี่ติดครับ
นะ
โอ้ยอันนี้ก็อารมณ์ดี
มันไม่ค่อยเห็นหน้าเพิ่นนะ
แม่นไผคะเจ้าพ่อขุมทองอยู่ไสจวดจ้าจวด <laughs>
หามาน้องเป้
ค่ะว้าย
บักนิกนี่สำคัญเด้อนิก
เบิ่งหน้าหนูเลย
กันแล้วบ่เท่าให้เด้อนิสัยเท่าบ่ดี่เท่าต้อง
เอ้ย นี มีคนมาขอถ่ายรูปผู้ขาน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจเนี่ย
แก้ไข มักทุกคนเท่าน่ะ
โอ้ยชอบมากเลยชอบทุกคนเลย
เวลาเขาจับงู
มาดูทุก
ค่ะ
จงอางมักมือเขาจนบ้า
คนเลย
เพิ่นมาจากกรุงเทพกับพี่น้อง
ใช่
เพิ่นอยากขึ้นไปวัดภูหลวงแต่รถเพิ่นน่ะบ่เอื้อ
ทำเป็นก้าวเล่าแค่
รถเก๋งนี่
ไปได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดู
รถเก๋งน่ะมันต้องรอ
ใช่ใช่ต้องลองดู
มันเป็นทางแบบเซาะน้ำนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ป้าจำลองอบรม
ขอบคุณค่ะ เพิ่นอยากมาเพิ่นมาซอยเฮ็ดบุญนะคะ
ตื้อ
มีข้าวเหนียวป่ะมันกินดีมันเมื่อย เอาสองถุง
อืมแค่บ่มือนั่น
มันบ่เคย
ป้าเดินแบบน่ะมันนอน
มันเมื่อยมันอันนั้นมันอันคนเอาใจมันหลาย
มาแจก
มันคือคนเฮานี่แหละเนาะคนเฮาก็เอาใจหลายก็ชอบงอแง
นอนขวางเลย
ปู่นั่นแล้ว ปู่แกแพ้ยามั้ง ค่ะ ปู่แกแบบแล้วนอนจ้ะไปเบิ่งบักยานี่แล้วนอนแล้วสั่นๆ
ยาคุม แล้ วกินยาแหละมันยาคุมแล้วให้พักผ่อน
อืม ค่ะแล้วสั่นๆ
ยาเฮ็ดให้พักผ่อน
จ้ะแล้วให้เรานอนจ้ะปู่นอนอยู่ข้างในบ้าน ไปไสบ่ได้เด้เนี่ยจังตั้งเทเลอร์อยู่นี่นะพี่น้องเน็ตมันบ่ไปบ่มา <laughs> ย่างบ่ได้เลยได
ส้มตำฟรี
ย่างบ่ได้เลยแหละค่ะพี่น้อง
FC เขาเลี้ยงทำไม
ลูกชิ้นนึ่งค่ะ
ปู่แกแบบ แกยังบ่ค่อยโอเคปานใดน่ะนะจ้ะ
ถั่วกำละ10 ค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่า ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเพิ่นเสียงดังไง
ทำใครกับมันเลยบ่
ผักก็10 บาทค่ะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวเมื่อทอดใช้ไข่นี่
ลุง อันใด มันเส้นใหญ่โพด
เช่นพอดี
ให้เราเฮ็ด
อืม
เอาไป
หน่อยลง
เฮียนไม่เละภาษาอังกฤษนะ
เล่ไปเบิ่งใดเนี่ยเด้อ
ตรงนี้ไหมหรือตรงนู้น
ได้ค่ะ
แดดไหมคะ
ฮะ
แดดไหม
เด็กนู่นๆค่ะตรงนู้น
เอาย่าอยู่บ่
ค่ะได้
ย่าเลยนี่
จ้าปู่นอนอยู่
ได้ได้สักบ่มา เจ็บแค่บ่
ฮะอันน่ะ อันแม่บ้านบ่หอมเจ้าคือบ่เอาดอกไม้ใหญ่มาติดหัวคือป้าจำลองแน่เพิ่นว่า <laughs> ดอกไม้ใหญ่คือแม่จำลองนี่
ให้เราสวยผู้เดียวก็พอ
ไปหาหมอบ่ไปหาหมอบ่
คนสวยเห็นยังไงทีวี
ถึงค่ะถึงค่ะ
เละไปหาหมอบ่
เอา
ถ่ายรูป
เละเป็นหยัง
นะครับ
เจ็บแข้ว
เละเจ็บแก้วโอ้ย
ถ้าลานมาหาหมอ
นั่นแล้ว เข้าไปดูอยู่จ้ะแกนอน
แม่คอยทาเจ้าเนี่ยมันอิ่มอย่างนี้
กินโลดหนูบ่นั่น นะคะนี่แหละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อไปไสกันเบิดเนาะนี่ หมู่เจ้าไปไสกันเบิด
แต่ก่อนเห็นแค่เสา
มาจากไหนกันคะเนี่ย
ผมมาจากสมเด็จนะครับ
โอ้ ค่ะ
สมเด็จนะครับ
โอ้ย
ป้าแตน ใส่ป้าแตน ก็ป้าแตนเสียงดีนะ
ร้อนร้อนร้อน ฮ้อนเลยพี่น้อง ฮ้อนแฮงๆ
ลงยูทูบเลยนะ ลงยูทูบเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะเนี่ย
ขอนแก่น
มาจากขอนแก่นนะคะ โอ้ยนะคะ ฮ้อน ย่างตลาดน้อยก่อนค่ะ เพิ่นอยู่วัดค่ะ นี่ภูเขานี่ค่ะ <laughs> แต่ขี่รถเข้าไปค่ะ ไปเบิ่งที่เพิ่นเทพื้นอันน่ะ พื้นศาลาน่ะนะค่ะ ลุงพลป้าแตนอยู่หั้นเบิดค่ะ ทำพื้นศาลาที่ผ้าป่าจ้ะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง แล้วเข้าไปเบิ่งปู่บ่อยๆ เพราะว่าปู่อันเพิ่นนอนอยู่กับย่าค่ะ สวัสดีค่ะ จากเซกาเนาะค่ะ กินแล้วจ้า ถั่วพูกินแล้วกันทุกคน แดด ดูแดด อู้ย แดดว่าซั่น แดดแฮงขนาด โอ้ แม่นหยังเนาะค่ะน่ะ
ส้มผักเหรอ
โอ้ ส้มผัก คือได้มาจากไสเนาะค่ะ
มาจากกาฬสินธุ์
โอ้ ส้มผักมาจากกาฬสินธุ์
ไม่ ไม่ ซื้อตรงนี้
นึกว่าเอาส้มผักมาจากกาฬสินธุ์ มานะคะ มาเนาะ โอ้ ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เดี๋ยวลงก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่จำลองจะขึ้นต่อเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ